สาม สอง หนึ่ง Wingardium Leviosa โยเราทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ mod ที่ชื่อว่า Rope Brigde Mod นั่นเอง ซึ่ง mod นี้เนี่ยผมจะต้องมารีวิวนอกสถานที่ไม่ใช่สถานที่ที่ผมใช้เป็นโวที่มีลมอันแสนสุดรักของผมอยู่นะ เพราะว่าจะเกิดสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นในตัวของ mod นี้นั่นเอง ซึ่งตัวของ mod นี้เนี่ยที่ปัจจัยสำคัญสำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวของไอเทมนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Bridge Building Gun ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างได้โดยใช้วัสดุทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือผงสารเคมี X ทุยไม่ใช่นะมา Powerpuff Girl ก็คือจะมีอยู่ สาม ไอเทมนี้นะครับ ที่คุณจะสามารถรวมมาเป็นตัวของปืนนี้ได้แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ อย่างแรกเข้ามาผมปลื้มอย่างหนึ่งนะครับ คือดีไซน์ตัวของไอเทมการจัดเรียงเนี่ยสุดยอดครับเนี่ยครับพอผมกดเข้ามาที่กดอุปกรณ์นะครับ โอ้โห จัดเรียงซะสวยงามเลย อันนี้คือแบบเป็นอะไรที่เตะตาผมมากสุดๆเลยครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นต่อกันเลยดีกว่านอกเรื่องมาพอละ <laughs> อย่างแรกนะครับเราก็ต้องสร้างตัวของไอตัว hook ของมันก่อนนะครับ ตัว hook เนี่ยก็สามารถสร้างได้โดยใช้ iron ingot ทั้งหมด ห้า อันนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของท่อปืนนะครับ gun barrel ก็จะใช้ตัวของ iron ingot หก อัน และ string อีก สาม อัน ส่วนอันสุดท้ายก็คือตัวจับนะครับหรือ stock ซึ่งตัวสต็อกอันนี้เนี่ยสามารถสร้างได้โดยใช้ Iron Ingot สอง อัน String อันหนึ่ง Gunpowder อันหนึ่ง แล้วก็ตัวของ Wood Plank สอง อัน รวมถึง Flint and Steel อีกอันหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอามาผสมแบบตามรูปเลยนะครับ แบบนี้เลยเรียงแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เราก็จะได้ Bridge Building Gun ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับอืมมันก็สามารถสร้างสะพานได้เองนะครับ โอ้โห ฟังดูไม่น่าตื่นเต้นเลยนะครับ แต่ว่าไอตัวของสะพานเนี่ยผมลองเล่นแล้วซึ่งมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอเสนอ เสนอสิ่งที่เรียกว่า game mode ศูนย์ก็ก่อนนะครับ หรือว่าแบบ default default เลยนั่นเองนะครับ หลายคนน่าจะเล่นเป็นแบบ survival mode นะครับ ถ้าเราเล็งไปที่ตรงนู้นนะครับ เราผมจะเพ่งเล็งไปตรงนู้นอ่ะผมจะเพ่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วเรากดเมาส์ขวาเนี่ยมันจะปรับองศาให้กลายเป็นตรงกลางใหม่นะครับ อันนี้ผมยังแช่เมาส์ขวาค้างไว้อยู่ พอผมปล่อยเมาส์ออกมาปุ๊บ มันก็จะบอกนะครับว่า you need at least twenty-nine slab and fifteen string to build this bridge นะครับ ก็คือเพื่อเป็นการไม่ให้มันโกงเกิน เขาได้สร้างมาแบบว่า ถ้าคุณมีวัสดุไม่พออย่างที่เขาได้กล่าวเอาไว้เนี่ย อย่างอันนี้เนี่ยเขาเราต้องมี ยี่สิบเก้า slab กับ สิบห้า string ในการสร้างสะพานเนี่ย ไม่งั้นว่าแบบไม่งั้นคนก็เอาไปแบบสร้างเล่นแบบกระจงกระจุยกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบการการ โอ พี ได้พอสมควรเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมมีของนะครับมาอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสกสัก หกสิบสี่ หกสิบสี่ เลยแล้วกันนะครับ ที่จริงจะ game mode หนึ่งให้แบบดูเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมีบางอย่างที่อยากจะลองแสดงให้ดูหลังจากนั้นก็เลยต้องอยากเสกออกมามากกว่านะครับ มาเดี๋ยวเราจะเสก slab ออกมานะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เราเป็นเอ่อ spruce wood แล้วกัน ส่วน string เนี่ย ส่วน string เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นอันนี้อีกทีหนึ่งโอเค มาที่จริงมันก็มี string เดียวนี่หว่าโอเค มาคราวนี้เนี่ยเราก็มีวัสดุครบเครื่องแล้วนะครับ ในการที่เราจะสร้างสะพานของเรา ซึ่งเตรียมตัวให้ดูเอยเตรียมตัวให้ดีนะไม่ใช่เตรียมตัวให้ดู เตรียมตัวให้ดีนะครับสาม สอง หนึ่ง Wingardium Leviosa นี่ครับเมื่อผมกดเมาส์ขวาแล้วพอผมปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะเริ่มสร้างสะพานให้เราทันทีเลยเห็นไหมครับ อย่างต้นฉบับแบบนี้เลย นี่ครับผม ซึ่งสะพานนี้เนี่ยสามารถเดินข้ามได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ มันไม่พังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย อยากเอาสะพานออกอะทำไงดีครับ อืม โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะตอบคำถามนั้นทันทีนะครับ โดยวิธีการจะเอาตัวของสะพานออกเนี่ยครับ ให้เรากด shift ครับ ใช่ครับ กด shift แล้วก็กดเมาส์ซ้ายทุบปับ มันก็จะ เรียบร้อยครับ หายไปในเป็นที่เรียบร้อยเลยนั่นเอง ซึ่งถามว่าเราจะได้ item คืนไหมไอตัวของไม้เนี่ยจะไม่ได้คืน แต่เห็นไหมครับว่า string เนี่ยได้เยอะขึ้น <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาได้เขียนไว้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้เขียนให้ string มันเพิ่มขึ้น หรือว่ามันนับตามจำนวนอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไป game mode หนึ่งกันก่อนนะครับ ซึ่งถามว่า game mode หนึ่งเนี่ยก็สามารถสร้างได้แบบไม่จำกัดนะครับ แถม durability อันนี้เนี่ยก็มีให้ไม่จำกัดถ้าอยู่ในโหมด creative แต่ว่าถ้าคุณอยู่ใน single player เนี่ย อันนี้เนี่ยจะสามารถสร้างสะพานได้ทั้งหมด หกสิบสี่ นะครับ นี่ หกสิบสี่ทับหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ แต่ว่าแบบถ้าเป็นเลขศูนย์เนี่ย ถ้าคุณไปใช้อีกรอบหนึ่งก็จะแตกผมนับว่า หกสิบห้าละกันนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆผมอยากเรียก หกสิบสี่ มากกว่า เอาเป็นว่าเราเลิกมาเถียงเรื่อง หกสิบสี่ หกสิบห้า ตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่โกงเกินไปอีกแล้วครับ ระบบการโกงอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่เรียกว่าการโกงการ โอ พี ดีกว่านะครับ การมัน overpower เกินไปนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม ปัจจัยนะครับ ที่คุณจะไม่สามารถสร้างสะพานได้นะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยเราได้เห็นไปแล้วก็คือตัวปัจจัยนี้ครับ ก็คือมีวัสดุไม่พอ ส่วนปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือมีสิ่งกีดขวางทางสะพานอยู่นะครับ ก็คืออย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมได้สร้างอันนี้ขึ้นไว้อันหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเอามาสร้างอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะสร้างสะพานสักอันหนึ่งโอเค มาผมสร้างสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผมอยากลองสร้างนะปั๊บ ลองสร้างไอ้กดดีๆปึ๊บปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นเตือนนะครับแบบ oops looks like there's something in the way look for the smoke to see where it is and try again นะครับ อันนี้ก็คือถ้าให้ผมแปลแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็คือมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยมันกีดขวางทางที่เราจะสร้างสะพานอยู่นะครับ ซึ่งให้เรามองไปที่ควันสีขาว แต่ผมตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ยังไม่เห็นควันสีขาวแม้แต่นิดเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าให้ลองใหม่ถ้าสมมติว่าแบบกำจัดสิ่งเอยสิ่งกีดขวางอันนั้นออกไปแล้วนะครับ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความชันนะครับ ซึ่งของไอความชันที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คืออย่างเช่นว่า เอ้ยพื้นมันชันเกินแบบเนี้ยสร้างไม่ไหวนะ อย่างอันนี้เนี่ย อย่างอันนี้ผมจะสร้างจากตรงนี้เนี่ยลงไปนู่นเลยนะครับ จะสร้างไหวไหมครับ เรามาดูกันครับเนี่ย sorry your slope is too great please try again ก็คือความชันเนี่ยมันเยอะเกินไป หรือว่าถ้าสมมติว่าผมอยู่ด้านล่างนะครับ นี่อยู่ด้านล่าง แล้วผมอยากสร้างแบบ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเล็งเล็งไปสักก้อนเมฆหรือผมจะสร้างไปสวนสวรรค์อยู่แล้ว ถ้าผมอยากจะสร้างขึ้นไปแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นคำเตือนนะครับว่าแบบเอ้ยมันชันเกินไปนะเอ้ยเล็งไม่ได้สักทีเออเนี่ยโอเคได้แล้วครับก็จะบอกว่าเออความชันมันเยอะเกินไปนะไม่สามารถสร้างได้ แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นอยู่ในตัวของไอฟอรัมนะครับก็คือเขาจะมี command ด้วยนะครับแต่ว่าตัวของ command เนี่ยผมลองเอามาใช้ในตัวของตัวเกมจริงมันดันใช้ไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดปัจจัยอะไรที่ทำให้ใช้ไม่ได้อีกแล้วนั่นเองนะครับก็จะแบบเออมีเรื่องสงสัยนิดๆหน่อยๆเวลาสร้าง mod แบบนี้มันก็แบบเออเกิด bug กันได้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่า mod นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยลองแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันสามารถทำได้เปล่าก็คือการสร้างสะพานเชื่อมและอย่างอันนี้เนี่ยผมจะลองสร้างสะพานเชื่อมอันนึงนะครับอันนี้ผมทดลองกันสดๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเคยมีใครเคยทดลองไปหรือยังเดี๋ยวเราจะลองเชื่อมแบบนี้ครับผมจะยืนไปตรงที่สะพานตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยแล้วผมจะลองมองไปตรงนี้ครับปึ๊บนั่นเองแล้วก็สังเกตนะครับว่าสะพานเชื่อมก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่งผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ด้วยนะครับตอนแรกผมก็ยังคิดไม่ออกเอ๊ะมันทำสะพานเชื่อมได้หรือเปล่านะครับสรุปแล้วก็คือได้นะครับอาจจะมีคนสงสัยนิดนึงว่าเออมันเชื่อมได้หรือเปล่าโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับตัวของ mod เล็กๆอันนี้แต่คุณสมบัตินี่สุดยอดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากเห็น mod อะไรเป็น mod ต่อไปหรืออยากเห็นคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั่นเองนะครับก็สามารถทิ้งแสดงความคิดเห็นไว้ที่ตัวของคอมเมนต์ได้เลยโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพุธครับผมสวัสดีครับ